สวัสดีแล้วก็สบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านจ้า วันนี้ก็พาทุกคนเลาะอีกแล้วนะคะ ช่วงนี้หน้าฝนเนาะ ก็การเดินทางก็ค่อนข้างที่จะยุ่งยากและก็ลำบากหน่อยในการขับรถมอเตอร์ไซค์เนาะ พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านตากฝนตากแดดละค่ะ เดี๋ยวก็เจอฝนเดี๋ยวก็เจอแดดนะคะ วันนี้รู้ไหมคะ ตีพาพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านมาเลาะที่ไหน บอกได้เลยว่าที่นี่ธรรมชาติสวยวิวก็งามอุดมสมบูรณ์มากนะคะ ตอนนี้ตีมาถึงที่อำเภอ เขาเรียกว่าอะไร ภูเรือเนาะ เกือบพูดว่าหนองเรือนะคะ หนองเรือจะอยู่ขอนแก่น ภูเรือนี่อยู่ที่เมืองเลยเนาะ ตอนนี้ตีอยู่ที่เมืองเลยนะคะ แต่ตอนนี้ถนนที่เห็นคือถนนบ้านนอก ตีมาจากเขาเรียกว่าโค้งร้อยศพนะคะ โค้งร้อยศพ สมชื่อโค้งร้อยศพจริงๆนะ มีเรื่องเล่าให้ทุกคนได้ฟังนะคะ วันนี้นะคะ ตีลงมาจากโค้งร้อยศพเนาะ เขาเรียกว่าอะไร หมากแก้วมังกรละค่ะ ยายมาตามถนนเลยนะคะ คุยกับแฟนสองคน โอ้ย เพิ่นทำแก้เคล็ดอะไรหรือเปล่านะคะ ทางที่แท้นะคะ ทุกคน รถเบรกแตกนะคะ รถเบรกแตก บัดมาเห็นรู้ว่ารถเบรกแตกจริงๆ เห็นมากองอาญะอยู่ที่ตรงอะไร เขาเรียกว่าอะไร ตรงที่เพิ่นทำกั้นไว้สำหรับรถเบรกแตกอะค่ะทุกคนเนาะ ตีมีคลิปอยู่ เดี๋ยวตอนนี้เราชมบรรยากาศถนนจุดนี้ก่อน ตีเห็นมันวิวสวยนะคะ วิวสวยเลย อยากรู้อยากเห็นว่าถนนเส้นนี้ไปถึงที่ไหนเนาะ เห็นเมื่อตะกี้เขียนว่าทางเข้าวัดป่า วัดป่าพุงอะไรนี่แหละค่ะทุกคนเนาะ นั่นแหละค่ะ ตีเองก็สนใจอยากจะพาทุกคนมาชมบรรยากาศความสวยความงามนะคะ นี่ที่นี่คือถนนชนบท ถ้าพูดตามจริงก็คือทางเขาเรียกว่าทางเข้าวัดหรือเปล่าเนาะ แต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นธรรมชาติคือทุ่งไร่ทุ่งนานั่นแหละค่ะทุกคน แต่บอกได้เลยนะคะ เส้นทางการเกษตรอยู่ที่เมืองไทยยอมรับจริงๆว่าไม่เป็นถนนคอนกรีตก็เป็นถนนลาดยาง ที่นี่คืออำเภอภูเรือนะคะ อยู่ที่จังหวัดเลย ถนนที่เห็นเป็นถนนการเกษตรนะคะ เข้ามาตรงนี้ไม่มีบ้านคนเลยนะคะ เห็นวัดเห็นไหมคะ เพิ่นเขียนว่าวัดอะไร เดี๋ยวเราก็ดูก็ชมกันนะคะ เข้ามามีแต่ทุ่งไร่ทุ่งนา แล้วก็ป่าอ้อย แล้วก็ยางพารานะ วัดป่าถ้ำผาพุงหรือเปล่า วัดป่าถ้ำผาพุงนี่แหละค่ะ พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านเนาะ เข้ามานี่ก็เห็นแต่วัดนะคะ ไม่เห็นบ้านคน แต่ว่าเห็นมีเสาไฟนะคะ มีเสาไฟเข้ามาถึงที่นี่แล้วนะคะ วิวบอกได้เลยว่าวิวธรรมชาติสุดสวยนะคะ ธรรมชาติอะไรคือทุ่งไร่ทุ่งนาแหละค่ะ ช่วงนี้บอกได้เลยเนาะ ช่วงเขาเรียกว่าหน้าฝนก็ว่าใช่นะคะ เพราะว่าตอนนี้ก็เดือน 8 หรือว่าเพิ่นเรียกว่าเดือนสิงหาเนาะ นั่นแหละค่ะ เดือน 8 ซ้ายมือเป็น ก็เรียกว่าซ้ายมือนี่เป็น ยางพารานะคะอู้ยางพาราเยอะมากเลยนะคะ อยู่ที่นี่นะคะ ถนนนี่เพื่อเรียกว่าถนนการเกษตรอยู่ที่เมืองไทยโอ้ยยอมรับเลยนะคะ ประเทศไทยเมืองไทย ถนนจะเข้าไปลึกขนาดไหนนะล้วนแล้วแต่เป็นถนนลาดยางและก็คอนกรีตไม่มีบ้านคนเลยนะคะ ทุกคนขับเข้ามานี่ไม่มีบ้านคนแต่มีแต่เถียงไร่เถียงนาเถียงที่เพิ่นใช้พักเซานะคะ พักเซาในการทำการเกษตรนี่แหละค่ะเนี่ยมีรถไถคูบูต้าหรือว่ายันมาเมื่อตะกี้อะค่ะ ทุกคนเนาะนั่นแหละค่ะเข้ามามีแต่ป่านะคะส่วนค่อนข้างบอกได้เลยว่า เปลี่ยวนะคะ เปลี่ยวมากนะคะ แต่ว่าอยากรู้อยากเห็น อยากจะมาสัมผัส อยากจะ เห็นกับหูกับตาตัวเองละค่ะพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านเนาะถ้าพูดตามตรงคือไม่มีบ้านคนเลยนะคะ ไม่แน่อาจเข้าไปข้างในเห็นเสาฟืนเสาไฟอย่างนี้อาจจะมีบ้านคนอยู่ข้างในแต่ก็ขับรถเข้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆละค่ะแต่บอกได้เลยว่ามีป่ายางนะคะ ป่ายางเต็มไปหมดต้นยางนี่โอ้โห ยอมรับเลยนะคะแถวนี้ตีว่าเศรษฐกิจดีมากๆนะคะ เพราะว่ากรีดยางครั้งหนึ่งยางกิโลละเท่าไหร่ละเดี๋ยวนี้ เนาะมีแต่ป่ายางค่ะทุกคนมีแต่ป่ายางทั้งนั้นเลยบอกเข้ามาตรงนี้อากาศเย็น แบบกระชุ่มกระชวยมากๆนะคะ เย็นจนขนลุกเลยล่ะค่ะ เพราะว่าทำไมเปลี่ยวหน่อยนะคะ เปลี่ยวหน่อยเพราะว่าไม่ค่อยมีแบบคนจะ ขับรถผ่านกันนี้แทบจะไม่มีนะคะ มีอยู่ไม่กี่เกี้ยคือมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งสองคันนี้ค่ะ แล้วก็เป็นรถใหญ่ค่ะส่วนมากก็จะเป็นคนมาทุ่งไร่ทุ่งนาทุ่งนาก็ แต่ทางเข้ามาแต่มาจุดนี้บอกได้เลยมีแต่ป่ายางทั้งนั้นเลยค่ะซ้ายมือก็ป่ายางขวามือก็ป่ายาง แล้วก็เป็นภูเขาอย่างเงี้ยค่ะ แต่ตีก็สงสัยเหมือนกันว่า มีไฟเข้าไปตามสายทางอย่างนี้น่าจะมีบ้านคนอยู่ข้างในนะ ได้เห็นความเป็นธรรมชาติบวกกับความสะดวกสบายของถนนหนทางที่เข้ามาถึงจุดนี้นะ ตีบอกได้เลยว่าที่นี่คงจะแพงน่าดูนะ เพราะว่าถนนเป็นทางลาดยางตัดผ่าน ไม่เป็นลาดยางก็เป็นคอนกรีตนะคะ ทุกคนเนาะดูนะคะ ความอุดมสมบูรณ์แหล่งเศรษฐกิจคักๆเลยนะคะ ตีว่านะกรีดยางครั้งหนึ่งนี้ได้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย เพราะว่ายางมีแต่ต้นใหญ่ๆทางนั้นช่วงนี้หน้าฝนการกรีดยางนี่ตีเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นอย่างไรนะคะ เพราะว่า คนไหนที่รู้นะคะ เกี่ยวกับ มีพื้นฐานหรือว่า อันนั้นเกี่ยวกับความรู้เกี่ยวกับยางพารานี่ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกตีได้นะคะ ทุกคนเนาะเพราะว่าหน้าฝนนี้นะก็น่าจะกรีดได้เหมือนกัน แต่ว่าเวลาฝนตกใส่นี่ อาจจะมีผลกระทบด้วยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเนาะถ้าตีพูดผิดก็ต้องขออภัยนะคะ วันนี้ตีก็เลยอยากพาพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านตีเองก็ไม่ได้มาที่นี่ก็นานแล้วเนาะถ้าพูดตามตรงตีเคยมาครั้งหนึ่งนะคะ ที่อำเภอภูเรือนี้ แต่ตีก็ไม่ได้เข้ามาในป่าลึกขนาดนี้ตีขับรถผ่านเฉยๆแต่ว่าวันนี้นะคะ ตีขับรถผ่านมาตีเห็นถนนที่มีวิวสวยแบบทุ่งไร่ทุ่งนาอย่างเงี้ยตีชอบบรรยากาศแบบนี้นะคะ ตีก็เลยแวะเข้ามาดูมาชมว่าจะเป็นอย่างไรแล้วก็สนใจแล้วก็สงสัยว่าถนนเส้นนี้ไปถึงที่ไหนนะคะ ก็เลยขับเข้ามาขับเข้ามาอย่างนี้แหละค่ะทุกคน แต่ขับเข้ามามีแต่ป่าค่ะป่ายางนะคะ บอกได้เลยผลผลิตหรือว่าการเกษตรอยู่ที่เมืองไทยถนนการเกษตรเลยก็ว่าได้นะตีว่านะถนนการเกษตรบอกได้เลยว่าสุดยอดมากๆนะคะ พื้นที่จะเข้ามาลึกขนาดไหนถนนลาดยางแล้วก็เป็นคอนกรีตด้วยนะคะ ทุกคนนะคะ ความสงสัยก็เลยขับเข้ามานะคะ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะเจออะไรบ้างอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนเนาะนั่นแหละค่ะ เข้าไปได้ไม่ลึกนะคะ เดี๋ยวจะกลับบ้านค่ำเนาะทุกคนก็เอาพอแค่น้ำจิ้มน้ำย่อยก็แล้วกันเพื่อเรียกว่าน้ำย่อยหรือน้ำจิ้มนี่แหละค่ะเนาะมาพาพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านได้ดูได้ชมที่นี่คืออำเภอคูเรือนะที่จะชอบพูดแบบสลับกันคูเรือกับหนองเรือหนองเรือก็อยู่ขอนแก่นอย่างที่ตีบอกเนาะคูเรือนี่ก็จะอยู่ที่เมืองเลยนะคะ ที่นี่คือจังหวัดเลยนะคะ บอกได้เลยว่าสวยงามมากๆยอมรับนะคะ ถนนหนทางอยู่ที่เมืองไทยนี่สะดวกสบายจริงๆนะพื้นที่การเกษตรขนเขาเรียกว่าขนผลผลิตก็แล้วกันเนาะผลผลิตอย่างเช่นกรีดยางเสร็จเรียบร้อยอย่างเงี้ยเราก็ใส่รถขึ้นรถไปเลยนะคะ ไม่ต้องรถเก๋งรถปิกอัพรถมอเตอร์ไซค์อะไรก็บรรทุกออกมาได้ง่ายๆ สะดวกสบายไม่ต้องบุกน้ำลุยตมอะไรนะคะ ทุกคนเนาะถึงแม้ฝนจะตกก็ไม่เป็นปัญหานะคะ ในการขนส่งพืชการเกษตรต่างๆเนาะนั่นแหละค่ะแต่ว่าการถ่ายทำคลิปของตีนะคะคันช่วงหน้าฝนนี้ตีก็ต้องขออภัยนะคะ บางครั้งตีอาจจะไม่ได้ออกมาถ่ายคลิปให้พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านได้ชมกันสักเท่าไหร่เพราะว่าช่วงนี้หน้าฝนตีก็ใช้มอเตอร์ไซค์ในการถ่ายคลิป ก็ต้องเจอลมเจอฝน บางครั้งอาจจะถ่ายภาพออกมาได้ไม่ชัดเจนเท่าไหร่อย่างเงี้ยค่ะ ภาพอาจจะไม่สวยสักเท่าไหร่ต้องขออภัยนะคะ และอีกอย่างหนึ่งคือแหล่งข้อมูลของตี ส่วนใหญ่ตีจะมาถ่ายภาพและก็ดูบรรยากาศในความเป็นจริงมากกว่านะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่ตีจะถ่ายทอดความเป็นจริงนะคะ ให้พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านได้ชมกันนะคะ ก็มาถึงจุดนี้นะคะ ทุกคนได้เห็นอะไรกันไหมคะ นี่คือยางพาราของจริงและนี่คือถนนเกี่ยวกับการเกษตร โดยเฉพาะเลยนะคะ เข้ามาที่นี่มีแต่พืชการเกษตร อย่างเช่นยางพาราข้าวแล้วก็มันสำปะหลังแล้วก็อะไรอีกอ้อยนะคะ เท่าที่ตีเห็นเนาะแล้วก็ไม่ค่อยเห็นบ้านคนแต่เข้ามาไปข้างในลึกๆตีว่าไม่แน่อาจจะมีบ้านคนเพราะถนนเมืองไทยนะคะ จะเส้นไหนซอยไหนทะลุปุโป่งหากันได้นะคะนั่นแหละค่ะ ก็โอเคนะคะ มาถึงจุดนี้ตีเองก็คงขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะ จากกันไปด้วยบรรยากาศบนท้องถนนอยู่ที่จังหวัดเลยที่นี่คืออำเภอคูเรือนะคะ บรรยากาศก็จะเห็นความกระซุ่มกระซวยต้นไม้ใบหญ้าที่เขียวขจีและความอุดมสมบูรณ์มากผลของการผลิตของคนไทยนะคะ นี่แหละเขาเรียกว่า แหล่งเศรษฐกิจของแท้เลยก็ว่าได้นะคะ การผลิตนี่ก็คือการผลิตอย่างหนึ่งนะคะ ที่เกี่ยวกับการเกษตร หรือเกี่ยวกับการเกษตรแล้วก็เกี่ยวกับ ก็เรียกว่าเศรษฐกิจนะคะทุกคน เราผลิตยางอย่างเงี้ย กรีดยางไปขายได้เงินมา เพิ่นก็เรียกว่าการผลิตและการแลกเปลี่ยนซื้อขายกัน ใช่ไหมคะทุกคนเนาะ นั่นแหละค่ะ ว้าว ภูเขาสวยงดงามมาก เป็นภูเขาหินปูนทั้งนั้น แต่ว่าการผลิตของเพิ่น อู้ ต้นไม้ต้นยางมีแต่ต้นสวยๆ งามๆ ต้นใหญ่ๆ ทั้งนั้น ที่สำคัญนะคะทุกคน เพิ่นทำตาม เพิ่นเรียกว่าสันภูเขาเลยก็ว่าได้นะ อุ้ย บอกได้เลยว่าใครได้มาเห็นก็เป็นตาสะออนนะคะ ถ้ามีสวนยางพาราสักสวนนี่ตีบอกได้เลยว่า เพิ่นเรียกว่าอะไร เสือนอนกินหรือเปล่าเนาะทุกคน แต่ว่าต้องขยันนะคะ ต้องขยันนะคะ เกี่ยวกับ ถ้าใครจะทำเกี่ยวกับสวนยาง อู้ ตื่นตั้งแต่ตี 1 หรือเปล่าเนาะ กรีดยงกรีดยาง แถมจะมาหยอดน้ำกงน้ำกรดอีก จากที่ตีเห็นของพ่อลุงนะคะ พ่อลุงที่เพิ่นทำเกี่ยวกับสวนยาง ตีเคยได้ไปสัมผัสครั้งหนึ่งเนาะ นั่นแหละค่ะ แต่ความรู้ก็ไม่เยอะเนาะค่ะ พอได้ไปดูไปชมนำเพิ่นนิดๆ หน่อยๆ นั่นแหละค่ะ พอได้ไปหาความรู้นะคะ